ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับ เป็น วันพฤหัสนะครับ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจาก ขาดตอนกันไป สักระยะหนึ่งนะครับนะ <laughs> วันนี้ มาทำ คลิปช้าค่ำนะครับเนื่องจากว่า มีการฝึกทบทวนนะครับที่ทำงานนะครับ ฝึกการ ซ้ายหันขวาหันนะครับ นันทยาวุธนะครับ ฝึกท่าเบื้องต้นฝ่ายท่าบุคคลนะครับ แล้วก็ฝึกดับเพลิงนะครับ ฝึกการตรวจ นะครับ วัตถุระเบิดนะครับ ก็เลยเลิกช้านิดนึงนะครับ ก็ ครับสำหรับวันนี้ก็ได้ มาอีกหนึ่งองค์นะครับก็มาลงให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับก็เป็น ครับสมเด็จนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ หรือสมเด็จวัดปากน้ำครับของหลวงพ่อของพ่อสดนะครับหลวงพ่อสด หรือนะครับ พระมงคลเทพมุนีนะครับ <coughs> นี่ก็ลง ลงแรกนะครับ เคลือบนะครับเคลือบ ตรงนี้ชัดเจนนะครับ หากนักสะสมท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ตรงนี้ครับแสนต้นๆนะครับ <laughs> อย่าว่าเลาะนะครับเรื่องจริงนะ ถ้าเข้าตาเซียนท่านใดนะครับทักเข้ามาได้นะครับยินดีนะครับจะ แบ่งปันนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ กันเป็นประจำนะครับทุกคลิปนะครับ ก็เป็นแรงใจอีก นะครับ ด้านหนึ่งนะครับที่ช่วยนะครับส่งเสริมให้ ช่องของ ประภาสขอพิมายนะครับได้เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับก็พูดกันบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับไม่อยากจะพูดแล้ว <laughs> อายตัวเองนะครับ <laughs> ไม่มีเพิ่มเลยนะครับก็ยังเสมอตัวอยู่นะครับ <coughs> ไม่เคยไม่ไม่มีเพิ่ม นะถ้าได้เพิ่งเข้ามาครับก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ครับนี่ก็ นะครับ นะครับตามหลักเกณฑ์นะครับตามหลักการของเขานะครับ ก็จะลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับสำหรับเซียนเขารู้กันอยู่แล้วนะครับนะ สำหรับองค์นี้ก็ได้มานะครับก็รู้สึก <coughs> จะ มีคราบ นะครับ ผงดินนะครับ เนื้อคราบ ความเก่าแล้วเต็มไปหมดเลยครับนี่ผมมาปัดแปรงนะครับใช้แปรงปัดออกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เขาเคลือบไปแล้วนะครับเคลือบเก่านะครับ เคลือบกัน กันน้ำนะครับนี่ครับ ความสวยครับสุดยอดเลยนะครับ ครับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับก็นะครับทักกันเข้ามานะครับองค์นี้นะครับ ก็ลองคุยกันดูนะครับ ครับยันด้านหลังก็จะ จะมีพื้นที่นะครับ ดันมาทางด้านซ้ายนะครับ ซ้ายจะพื้นที่ว่างน้อยนะครับ ด้านขวานี่จะมีพื้นที่กว้างนะครับสำหรับพระวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ก็ เซียน ลูกศิษย์ลูกหาครับสมกุลกุฏินะครับ ก็จะรู้ครับว่า ของแท้ของเทียมนะครับ นี่ครับรอยตัดก็จะมีเห็นนะครับ นี่นะครับ ก็ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับคือเคลือบเก่านะครับ นี่ครับเคลือบเก่าครับ ปกติแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าจะสกปรกหมดนะครับ ฝุ่นละอองเต็มไปหมดนะครับที่ได้มาใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ผมใช้แปรงปัดออกนะครับนี่ก็จะเห็นนะครับ ครับมีรอยเคลือบนะครับ เคลือบเก่าเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ถ้าได้สนใจนะครับขอทักทายกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ นะครับ ก็ลอง พูดคุยกันดูนะครับก็ตาม ความชอบนะครับถ้าชอบก็โอเคนะครับทักเข้ามา ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก่อนที่จะผ่านอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ <laughs> ไหนก็เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ ติดตามกดไลค์ให้ด้วยครับ ท่านสามารถติชมได้นะครับที่กล่องข้อความด้านล่างนะครับสามารถ ติชมได้นะครับ ยินดีรับฟังนะครับปรับปรุงแก้ไขนะครับ สำหรับการทำคลิปนะครับลงช่อง YouTube ครับ เพื่อเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับที่ติดตามรับชมนะครับ <laughs> ลืมไปนะครับว่าทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับโอ้ตาย <coughs> ครับก็ สำหรับ คลิปนี้ครับก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับรู้สึกว่า หน้าตาก็จะยับยุยี่สักหน่อยนึงนะครับก็ ขออภัยในความไม่ <coughs> ไม่สุภาพนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆแฟนๆที่ติดตามนะครับก็ขออภัยนะครับอย่างสุดซึ้งนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับขอบพระคุณนะครับที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับขอบคุณอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ต้องจบไปเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ นั่นก็คือคลิป ช่องสัมภาษณ์ ภาษาไทยนะครับจบไปแล้วนะครับอันนี้ก็เรามาต่อครับมาต่อ ช่องสัมภาษณ์ ภาษาอังกฤษนะครับ ครับ เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เข้าตาบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าเข้าตาแล้วนะครับก็ ทักเข้ามานะครับถ้าสนใจนะครับ ก็ ทักเข้ามาดูนะครับ ครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้ ความ อนุเคราะห์นะครับ ช่วย ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าสนใจนะครับก็ยินดีครับแบ่งปันนะครับ <laughs> ก็จะสูงสักนิดนึงนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับนะ ถ้าว่า คุยกันได้ก็ตกลงกันได้ก็ ยินดีนะครับ ของแบบนี้นะครับมันต้อง พอใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับเนาะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะต้อง ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ